สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วๆทำมือดีๆสิ
สวัสดี โอ้ยสวัสดีค่ะ
ทำดีๆไม่เป็นเหรอ ชื่อเด็กชายอะไรก็บอกสิ เอา
อะไร
หันมาดีๆ
มา ก่อนเราบ้าบอกว่านี่พี่รองครับ
หันมา
มาอยู่พี่
วันนี้ทำเลขอะไร วันนี้ทำเลขอะไร
เลขซ้าย
พูดดีๆ
เลขแปด
พูดดีๆสิโดม เร็วๆ เลขอะไรนี่ เลขอะไรนี่
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์
เขาเรียกว่าเลขรวมกันเป็นเลข
เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
รวมกันเป็นเลขอะไรเนี่ย
เป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
รวมกันเป็นเลขอะไร
เป็นเลขกับเป็นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
เมื่อวานทำเลขอะไร
ฮะ
เมื่อวานทำเลขอะไร
มา
วันนี้ทำเลขอะไรนี่
ทำเลขศูนย์
สวยๆนี่
ทำเลขหนึ่งกับเลขศูนย์
รวมกันเป็นเลขอะไร เลขสุดท้ายแล้ว
ไม่มา
เอาแล้วทำไมไม่พูดล่ะ
อุ้ยมาเนี่ย
แล้วทำไมไม่พูดล่ะ
ก็หมาทำให้เยอะๆตรงก็จริง ไม่ เล่นด้วย
เอาก็ส่งการบ้านแหม เลขอะไร พูดสิ
เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์รวมกันเขาเรียกว่าเลขอะไร
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ โอ้ย
เร็วๆ
มามาดิพูดช้าอีก
เร็วๆ เลขอะไร
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์
แล้วเรียกว่าเลขอะไรล่ะ พูดอยู่ทำไมไม่พูด
ก็หมาเนี่ยเลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
เขาเรียกว่าเลขอะไรล่ะ
เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
เรียกรวมกันเรียกว่าเลขอะไร
เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
ทำไมไม่พูดเลข10
เลข10
โอ้ เพื่อนดูอยู่ ปึกหรือโง่นี่ โง่ไหมนี่ โง่ไหม เก่งไหม ถามสิ ถามเพื่อนดูสินี่ เก่งไหมนี่ ฮะ พูดดีๆ
เก่ง
อาบน้ำหรือยังวันนี้
อาบแล้ว
แล้วนอนกลางวันหรือยัง
ไม่นอน
นอนตอนไหน
ตอนตี
นอนตอนไหน
น้ำตีเด้
นอนตอนไหน
นอนตอนวัน
นอนตอนไหน
นอนกลางคืน
เออ นอนกลางคืนกี่ทุ่ม
2 ทุ่ม
ทำอะไรก่อนนอน
ไม่ต้องนอนหรอก
กินหม่ำก่อนนอนไหม
นอนตัว
เพื่อนเขาดูดขวดไหมนั่น
ไม่ดู
โดมดูดไหม
ดู
แล้วทำไมโดมไม่เลิกดูด
ไม่หนังก็อยากโดดขวด
แล้วทำไมโดมไม่เป็นหนุ่ม
ยังเป็นเด็กมันก็ยังเตี้ยเหมือนหมา มันก็ยังเตี้ยอยู่ไง
เหรอ
ก็หมาม้าสูงกว่าโดมอีก
อ้าวเหรอ แล้วป้าสูงไหม
สูงสิ
อ่ะพอแล้วมาขอบคุณเพื่อนก่อนเร็วๆ ปิดวิดีโอแล้ว
ขอบคุณครับ
เออเร็วเห็นหำหมดแล้วนั่น
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
บ๊ายบายเร็วๆ เอาสลบแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้าครับ
ย เจอกันที่หน้าครับ
ขอบคุณครับหรือยัง ยังไม่ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับไปแล้วไง
<laughs> บ๊ายบายทีนี้
บ๊ายบาย